อีซูซุดีเเม็กแคปยกสูงค่างวดเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์สำหรับคันนี้นะคะเป็น D-Max รุ่นปี สองพันสิบสอง เป็นตัวท็อปสุดแล้วก็เป็นตัวสูงด้วยนะคะ Smart Cab เปิด cab ได้ ถ้าเป็น D-Max ก็ Space Cab นะคะลูกค้า คันนี้ก็มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้ Isuzu อยู่ครบนะคะ พิเศษตัวท็อปเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Super Daylight มีให้ครบเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า คันนี้นะคะจะเป็นสีดำเงาเป็นสีดำเดิมโรงงานนะคะ รถไม่เคยเปลี่ยนสี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ารถสวมอย่างแน่นอนนะคะสำหรับตัวล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กชุดนี้นะคะที่เราแถมให้นะคะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เนาะยางใหม่เลยสวยมากนะคะคันนี้ล้อแม็กชุดนี้แถมให้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ตัวกุญแจนะคะเป็นแบบรีโมทนะคะมือเปิดตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะครอบไว้ก็คือป้องกันรอยขีดข่วนตามตัวรถนะคะ คันนี้เป็นตัวสูงแน่นอนเขามีบันไดข้างมาให้นะคะ กระจกด้านหลังตรงนี้จะมีไล่ฝ้าหลังให้นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ส่วนท้ายของตัวรถจะมีกล้องมองหลังให้นะคะ กล้องถอยหลังนั่นแหละนะคะ ลูกค้าที่เราหลายคน คุ้นชินเนาะเมื่อเปิดก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ ป้องกันรอยอยู่ตรงนี้ ไฟท้ายเดิมทุกอย่างเดิมเป็นตัว แซด ดี ดี ไอ วี จี เอส นะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายสวยงามมากสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของภายในค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัย power สามก้านเลขไมล์หนึ่งสี่หนึ่งนะคะแสนสี่เท่านั้นเองนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อาร์ ยู เอส บี นะคะคันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอค่ะนะคะ จะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าเครื่องเสียงติดตั้งให้แล้วครบเรียบร้อยจากเจ้าของเดิมเนาะแล้วก็ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ ด้านหลังตรงแคปก็เป็นชุดหนังเหมือนกันได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะสำหรับคันนี้ราคานี้เราไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะสำหรับตัวเครื่องนะคะ เดิมไม่เดิมดูได้จากตาเนื้อเลยนะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ก่อนส่งมอบมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนแบตเตอรี่เช็คความเรียบร้อยของตัวรถให้ คันนี้ก็เป็นท่อแต่งด้วยนะคะ ลูกค้าขายได้ไปราคานี้บอกเลยว่าคุ้ม ราคาตัวรถอ่าเดี๋ยวแจ้งราคาตัวรถกันก่อน สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟังไม่ผิด สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็น D-Max นะคะ ตัวสูงปี สองพันสิบสอง พศ ห้าสิบห้า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีเท่านั้นนะคะ ฟรีจัดสัญญา โอนพรบภาษี พร้อมจะส่งให้ถึงที่ใครสนใจโปรดีๆแบบนี้ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ